Flaffy Wars เกมสงครามกระรอก เกมมาใหม่ค่ายเชนแว็กใครสนใจเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ
โลกแห่งการเงินยุคใหม่อุบัติแล้ว คริปโตเคอเรนซีมันคือเหรียญดิจิตอล มันคือเงินยุคใหม่ที่สร้างความมั่งคั่งให้กับตนเองได้ จะสร้างเงินจากหน้าคอมได้อย่างไร จะเป็นเจ้าของบิตคอยน์ได้อย่างไร ถึงเวลาที่คุณจะมีกระเป๋าสตางค์ใบใหม่แล้วหรือยัง สตางค์โปร Bitkub Binance สมัครเลยใต้คลิปเริ่มต้นได้แล้ววันนี้
สวัสดีครับ อยู่กับผมเต้ NATEE CHALEECHAT นะครับ วันนี้อยู่กับเกมใหม่นะครับ อยู่ที่จริงอ่ะเกมเนี้ยรีวิวมาประมาณ 1 เดือนแล้ว แล้วก็เกมนี้ตัวรู้สึกว่าตอนนี้เปิดแล้ว เรื่องคือมันเปิดแล้วผมก็เลยเอามาเล่น แล้วก็มีการ ตรวจสอบในระดับหนึ่งแล้ว มองแล้วว่าเกมนี้ค่อนข้างจะโอเคในระดับหนึ่งแต่อย่างที่บอกครับว่าผมไม่ได้ยืนยันว่ามันจะแบบโอ้โหไม่โกงแน่นอน 100%คือผมอะ ดูเช็คมาให้ระดับหนึ่งแล้วว่าโอเคโอเคประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็ตามไปดูกันได้นะครับถ้าใครอยากเล่นตามสะดวกเลย แต่ผมรู้สึกว่าถ้าจะเริ่มเล่นอ่ะคุณต้องซื้อกล่องก่อน มันไม่ใช่ free to play เพราะฉะนั้นผมก็เลยคงไม่ได้เล่นเกมนี้ครับ แล้วก็เกมเนี้ย ผมไม่ได้ทำที่จริงมีกระเป๋าอยู่ แต่เป็นกระเป๋าเพียวๆเลยไม่ได้ทำอะไรเติมไว้ เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งคำเตือนวิดีโอนี้เป็นการรีวิวเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองเลยครับ มาครับ อย่างที่บอกครับว่าเป็นรูปแบบของการรีวิวเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เชิญชวนให้ลงทุนเลยจริงๆ ผมพยายามมากที่จะเอา free to play มา แต่ว่าตอนนี้เหมือน free to play มันเงียบๆเหงาๆไป ก็เลยหาเกมอื่นๆ มาเล่าให้ทุกคนฟังครับผม ซึ่งตัวเกมนี้ครับผม Flaffy Wars มันคือเกมเกี่ยวกับกระรอก เรียกว่าเอา สงครามในยุคเก่าครับ ยุคกลางโบราณเนี่ยมาเล่าให้ฟัง แต่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของมีแม่มดตามติดมาด้วยนะครับผมตรงนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งท่านี้เป็นเรื่องของ story นะครับผมมา ตัวเกมครับ อย่างที่บอกครับว่าเป็นเรื่องของสงครามนะครับผมตัวเกมเขาบอกว่าอยู่ในเว Chain Wax นะครับผมแล้วก็สำคัญคือเขาใช้ในส่วนของคาร์บอนด้วยนะคาร์บอน neutral นะครับผมซึ่งตรงนี้ผมจะบอกก่อนนะครับณวันนี้นะปัจจุบันนี้ เขาแข่งกัน จริงๆครับ ในส่วนของกิจการหรือกิจกรรมใดๆก็ตามที่จะไม่สร้างมลพิษออกมา ถ้าบริษัทไหนที่ไม่สร้างมลพิษออกมาได้มากที่สุด บริษัทนั้นจะมีในส่วนของเรียกว่าเหมือนมีหน้ามีตา เหมือนกับพยายามบอกว่าเฮ้ยบริษัทฉัน รักโลกนะอะไรต่างๆนานาถ้าทุกคนรู้ทุกคนเห็นนะครับผมในส่วนของอย่างสมมตินะซัมซุงนะครับโทรศัพท์ใหม่ของซัมซุงนะครับรู้สึกว่าวัสดุที่ผลิตโทรศัพท์ใหม่ 80% จะเป็นวัตถุดิบแบบรีไซเคิล คือเขาพยายามทำยังไงก็ได้ที่ให้อยู่ในส่วนของพวกคาร์บอนเครดิตเราจะเรียกรวมๆอย่างนี้ว่าคาร์บอนเครดิตแล้วก็ถ้าบริษัทไหนมีคาร์บอนเครดิตที่ดี เราสามารถ ทางพวกสถาบันการเงินต่างๆ ก็จะสามารถปล่อยเงินกู้พวกนี้ให้ได้มากขึ้น มันเหมือนกับว่าเรากำลังจะเปลี่ยนผ่านนะครับผมเปลี่ยนผ่านในส่วนของ เทคโนโลยีเกี่ยวกับไม่ใช่เทคโนโลยีครับขออภัยด้วย ช่วงเวลาของอุตสาหกรรมเราจะผลิตสินค้าให้มากที่สุดถูกไหม ตอนผมเรียนปริญญาโทก็เหมือนกันเขาก็บอกว่าต้องผลิตสินค้าให้มากที่สุดสินค้าให้มากที่สุดเพื่อให้ตอบสนองแล้วก็จะรวย แต่ว่าอันนี้เปล่าครับผมคือเรามาอยู่ในยุคของเทคโนโลยีแล้วใครมีเทคโนโลยีที่ดีที่สุดและรักธรรมชาติที่สุดคนนั้นจะชนะไป นี่คือ คอนเซปต์ของคาร์บอนเครดิตครับ <laughs> ก็ต้องมีความรู้นิดนึงใส่เข้าไปด้วย เอาละมา
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ทีระอยู่กับของดี 1 2 3 อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเลจิเบลตาเบอร์รี่ซี สุขภาพผิวดีฉ่ำน้ำยับยั้งกระบวนการแก่ชรา ลบเลือนริ้วรอยทั้ง 7 ประการ ชะลอการเติบโตของเชื้อไวรัสในระบบหายใจ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันลดอาการภูมิแพ้ โอ้โห เป็นของดีที่ควรบอกต่อจริงๆ ฝากเลจิเบลไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อันนี้เราขออนุญาตไม่ต้อง read more นะไม่ต้องไปกันต่อเลยคลาสครับคลาส เสียดายมากที่จริงผมอยากเข้าในเกมโชว์นะเว้ยแต่ผมก็พยายามไปดูมาแล้วหลายๆอย่างแต่ว่าผมเข้าเกมไม่ได้ผมหมุนอย่างนั้นมันหมุนหมุนหมุนเข้าเกมหมุนรู้จะหมุนทำส้นอะไรนะครับผมตรงนี้อ่ะดูนะจะมีตัวละครอยู่ทั้งหมด6ตัว มี ฟิเล็กนะครับผมตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นสายไหนแต่ว่าไปผ่านไปก่อน ไปดิอ๋อต้องถอยหลังเมื่อกี้ดูไปเยอะแล้วลูเซนนี่ก็จะเป็นนักเวทนะเมื่อกี้นี้น่าจะเป็น บาวเรียนไทยดาวก็น่าจะเป็นบาวเรียนในนี้นักเวท นักรบวิสาดอันนี้น่าจะเป็นนักรบ warrior ถือดาบอย่างนี้ชัวร์แน่นอน นะครับตัวนี้จะเป็นอีเมลนี่จะเป็น rogue แน่นอนเลยตัว บีดสั้นๆอย่างนี้ใช่เลยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอารมณ์แบบแท้งเพราะว่ามีดาบกับโล่ชัดชัดชัดมากชัดมากครับอันนี้นัวครับผมเห็นบอกว่าเป็นตัวละครสำคัญตัวละครหลักเลยที่ เกิดทำให้เกิดเรื่องราว เรื่องพูดง่ายว่าเกิดเรื่องปั่นป่วนในโลกของกระรอกนี้ขึ้นมา roadmap ก็ตรงนี้ผ่านไปแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้อยู่ประมาณ2มา3ย้ำก่อนนะครับว่า2มา3นะครับผมคือในส่วนของ roadmap ที่ผมเห็นนะก็ที่จริงก็เสร็จหลายอย่างแล้วเสียดายที่เราแบบเอ้ยทำไมกูเข้าไปเล่นเกมไม่ได้ผมพยายามคลิกเข้าไปให้เล่นเกมแล้วเล่นไม่ได้จริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เข้าเกมให้ทุกคนแล้วกันนะครับผมแล้วก็ถ้าใครเข้าเกมได้ยังไงทักมาบอกผมด้วยหลายครั้งนะเว้ยผมเกมไม่โชว์แล้วผมพยายามเข้าเกมเข้าไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่รู้ทำไมเข้าเกมไม่ได้คืองงแบบ งงอะงงไปหมดเลยไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเคครับ มาดู how to play ครับผม ตัวเกมครับผมทั่วๆไปเลยนะครับผมมี PVE นะครับผมก็คือการต่อสู้ในโหมดที่ต่อสู้กับ บอทคอมพิวเตอร์ต่างๆนานาเพื่อที่จะทำการเก็บในส่วนของพวกของในเกมไม่ว่าจะเป็น rune เลยโทเค็นเอยต่างๆนานา ตรงนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่เราเห็นทั่วๆไปเลยเพราะฉะนั้นตัวเกมเราไม่ต้องพูดอะไรมากมายครับตัวเกมค่อนข้างจะเข้าใจง่ายๆทุกอย่างก็เข้าใจง่ายๆเลย แล้วก็ตัวเกมนะครับถ้าว่าจะเล่นในส่วนของโหมด PVE มันจะมี ที่เราเรียกมันว่า Energy ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะมี Energy จำกัดต่อวันไม่ใช่ว่ากูจะลงกี่ครั้งกี่ครั้งก็ได้มันก็จะแตกต่างกันกับคนที่แบบว่ามีเวลาทั้งวันสบายใจเลยไปยาวๆเก็บเหรียญกันยาวๆเก็บไอเทมกันยาวอัพเลเวลกันยาวๆถูกไหมแต่ว่าเปล่าครับเราจะมีระบบที่มันจำกัดตรงนี้ด้วยเรียกว่า Energy ก็คือมี Energy ต่อวันแต่ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แล้วก็จะแบบพอถึงเวลาหนึ่งแล้วเดี๋ยว Energy ก็จะฟื้นกลับมาตรงนี้นะครับในส่วนของ PVE มาดูกันที่ PVP ครับ PVP ครับเขาบอกว่าโหมดนี้เรียกว่าเป็นโหมดต่อสู้กับคนนะ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่ามาหรือยัง แต่คิดว่าน่าจะยังไม่มา อันนี้คาดเอาเองอย่างเงี้ยครับผม เข้าเกมได้เป็นอะไรที่จะร้องไห้มากๆเลย อ่ะโอเค 3 days a week that's correct เออ ก็คือทำการลงทะเบียน3วันแล้วก็ทำการต่อสู้บนโหมด PVP นะครับผม โอเคจบ <laughs> อ่ะ quest แล้วก็จะมีในส่วนของ quest ต่อวันด้วยนะครับผม สมัยนี้ตัวเกมก็ต้องมี quest ด้วยนะ ถึงจะสนุกนะ เออเอาจริงตัวเกมผมมองว่านอกเหนือจากอะไรหลายๆอย่างก็ต้องมีความแบบอย่างนี้แหละถูกแล้ว หิมปิ้นอะไรเนี่ยอ๋อมี about นี่ คืออย่างที่ผมบอกว่าทำไมเกมนี้ถึงดูน่าเชื่อถือ เพราะว่าดูดีนะครับผม มีที่ตั้งชัดเจนอยู่เนี่ยอยู่นี่นะ ตามไปตามกันได้นะ มี Company ID นะครับ ชัดเจน มี CEO มีช่องมีชื่ออะไรเงี้ย มีอีเมล ซึ่งอีเมลใครก็ตั้งได้นะ <laughs> CEO ใครก็ตั้งได้ก็ว่ากันไป แต่ผมบอกแล้วครับว่าตัวเกมนี้ค่อนข้างจะน่าสนใจในระดับหนึ่งเลยทีเดียว แบบว่าตัวเกมนี้ก็ค่อนข้างจะน่าเล่นนะเว้ย แต่ว่าเรายังไม่เห็นภาพในเกม ผมโคตรก็ยังโคตรโคตร fail โคตร fail กับตรงนี้อยู่นะครับผมยังไงขอโทษด้วยทุกคนที่ไม่สามารถที่จะเอาภาพในเกมออกมาได้ พยายามแล้วจริงๆ พยายามมาก แต่อย่างที่บอกครับผมทิ้งลิงก์ไว้ ใครอยากเข้าเกมลองเข้าดูนะเผื่อได้ เออ ฝากมาบอกด้วยว่าสนุกไม่สนุกอีกทีหนึ่งโอเคยังไงวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามก็อย่าลืมนะครับครบ600 subscribe แล้วยังไงฝากกดติด เอ้ยครบ600 คลิปวิดีโอแล้วยังไงฝากกดติดตามด้วยเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะแจกนะครับเป็นของที่ระลึก เป็น เหรียญ Bitkub 0.25 0.25 บิตคอยนะครับผมก็เดี๋ยวตามมาดูว่าจะแจกอะไรยังไง ยังไม่ได้คิด แต่ว่าแจกแค่คนเดียวนะ <laughs> โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็อย่าคาดหวังอะไรมากกับของรางวัลนะครับ เพราะเผื่อหลายๆคนจะด่าพ่อผมก็ได้ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ